คุณปูคุณหารต้องการอะไรถึงจะดีพอ
เออ แต่ไม่ต้องพูดเรื่องเงินนะถ้าเป็นท่านเสรีพิสุทธิ์ก็มากราบเท้าผม ยืนแล้วกราบเท้าผม มากราบเท้าต่อหน้าสื่อ
กรรมมันจะตามสนองเอาเงินเข้าไปแล้วยังบังคับให้เขากราบตีนอีกหรือ แล้วอย่าไปบังคับให้เจ้าหนี้กราบตีนลูกหนี้ชื่อเสียงจะไม่กลับมาหรอกคนจะยิ่งเกลียดคุณมากขึ้นเรื่อยๆจนจะไม่มีที่ยืนในสังคมถ้าเรากราบตีนกราบเท้าและได้เงินคืนเนี่ยลูกหมีเอาไหมคำตอบของลูกหมีเนี่ยตอบอย่างไม่ต้องคิดเลยครับไม่เอายอมติดคุกดีกว่า
ต้องบอกเลยนะคะว่ากลายเป็นดราม่าที่ร้อนระอุต่อเนื่องค่ะสำหรับมหากาพย์การทวงหนี้ที่ดูแล้วนะคะไม่มีท่าทีว่าจะจบลงง่ายๆค่ะระหว่างลูกหมีรัศมีแล้วก็คุณปูมัณฑนานะคะที่มีการยืมเงินไปสองล้านบาทแล้วไม่คืนจนเรื่องราวนะคะต้องบอกว่าบานปลายค่ะลุกลามไปถึงการโต้วาทะกันทางอ้อมระหว่างทนายเดชานะคะทนายฝั่งเจ้าหนี้แล้วก็ทนายรุ่นใหญ่ค่ะอย่างทนายประมาณทนายฝั่งลูกหนี้นั่นเองค่ะในก่อนหน้านี้นะคะต้องบอกว่าทั้งสองฝ่ายค่ะมีการนัดไกล่เกลี่ยกันในรอบที่สองนะคะแต่ฝั่งลูกหนี้อย่างปูมัณฑนาค่ะกลับยกเลิกการไกล่เกลี่ยปฏิเสธการชำระหนี้แถมยังดำเนินคดีตามกฎหมายกับฝั่งเจ้าหนี้อีกด้วยค่ะและเมื่อวานนี้นะคะทนายประมาณและก็ทนายกิ่งค่ะสองพ่อลูกนะคะนั้นก็ได้มาออกรายการเคลียร์ชัดๆค่ะที่ดำเนินรายการโดยคุณอั๋นภูวนาถนะคะซึ่งรายการนี้ค่ะได้มีการพูดถึงประเด็นที่ทำเอาสังคมนะคะกลับมาวิจารณ์กันอีกเมื่อคุณอั๋นภูวนาถได้ถามว่าคุณปูกับสามีต้องการอะไรถึงจะดีพอซึ่งทนายประมาณนะคะก็ได้มีการเอ่ยปากยกตัวอย่างการเยียวยาของคุณปูคุณหารว่าถ้าเป็นท่านเสรีพิสุทธิ์เนี่ยให้มากราบเท้าเลยกราบเท้าต่อหน้าสื่อและล่าสุดนะคะทนายเดชาค่ะนั้นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวกับประเด็นนี้ค่ะฟาดเดือดข้อความสะดุ้งลั่นบังคับเจ้าหนี้กราบตีนลูกหนี้เนี่ยเยียวยาปูหารกรรมมันจะตามสนองคนจะยิ่งเกลียดไม่มีที่ยืนในสังคมสืบเนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะสิบแปดกรกฎาคมค่ะในรายการเคลียร์ชัดๆนะคะดำเนินรายการโดยอั๋นภูวนาถค่ะก็ได้มีการเชิญทนายประมาณนะคะแล้วก็ทนายกิ่งค่ะสองพ่อลูกนะคะมาออกรายการค่ะได้มีการพูดถึงประเด็นของคดีนะคะความคืบหน้าของปูมัณฑนาแล้วก็ลูกหมีรัศมีค่ะโดยอั๋นภูวนาถนะคะก็ได้ถามว่าสิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีความตั้งใจจะมาไกล่เกลี่ยรอบสองระหว่างคุณปูกับลูกหมีแต่ปรากฏว่าถึงเวลาเนี่ยมีการยกเลิกกระทันหันและก็เป็นฝั่งเจ้าหนี้ที่ถูกแจ้งความกลับว่าดอกเบี้ยเกินแล้วก็บอกว่าหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาทำไมอยู่ดีๆเนี่ยนัดว่าจะไกล่เกลี่ยนัดว่าจะคุยกันแล้วจบทำไมไม่คุยแล้วทนายประมาณนะคะก็ได้บอกว่าหนี้ของลูกหมีเนี่ยทางปูเขาสามารถเยียวยาด้วยการชำระหนี้ได้แต่การที่ชื่อเสียงของเขาถูกทำลายตัวเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาเดี๋ยวจะใช้วิธีการเยียวยากันยังไงลูกความเนี่ยก็บอกว่าแค่ขอโทษแล้วเรื่องจบเลยเหรอให้การบ้านเจ้าหนี้ว่าจะชดเชยยังไงแต่อย่าเอาเงินมาฟาดหัวกันนะจากนั้นค่ะอั๋นภูวนาถนะคะก็ได้ถามต่อว่าคุณลูกหมีบอกว่าเขายินดีจะเดินสายขอโทษแต่มันยังไม่ดีพอหรอโดยทนายประมาณนะคะก็ได้บอกว่าคุณปูเขายืนยันคำเดิมโดยคุณอั๋นภูวนาถก็ถามอีกว่าแล้วคุณปูกับสามีเนี่ยต้องการอะไรถึงจะดีพอซึ่งทนายประมาณนะคะก็ได้บอกว่าคุณก็ลองคิดดูว่าคุณจะเยียวยาด้วยวิธีไหนแต่ไม่ต้องพูดเรื่องเงินนะจากนั้นค่ะคุณอั๋นภูวนาถนะคะก็ได้บอกว่าลงโฆษณาในหนังสือพิมพ์เจ็ดวันอะไรแบบนี้หรอด้านทนายประมาณนะคะก็ได้ลุกขึ้นยืนแล้วชี้ไปที่เท้าแล้วบอกว่าถ้าเป็นท่านเสรีพิสุทธิ์ให้มากราบเท้าเลยกราบเท้าต่อหน้าสื่อ ซึ่งคุณอั๋นภูวนาถก็ถามต่อว่าและสรุปวันนั้นเนี่ยคุณลูกหมีจบที่ หนึ่งจุดสี่ ล้านเนี่ยจบไหมซึ่งด้านทนายกิ่งก็บอกว่าจริงๆวันนั้นเนี่ยที่ไกล่เกลี่ยตอนแรกไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันเราอยู่คนละห้องแล้วเราก็มาเจอกันช่วงประมาณ ห้าหกโมงเย็นทีนี้สองฝ่ายในวันนั้นไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นทั้งคู่เจ้าหนี้เสียหายไม่ได้รับเงินคืนลูกหนี้เสียหายถูกทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงในวันนั้นตอนไกล่เกลี่ยทางฝั่งเจ้าหนี้อยากได้เงินคืนทางฝั่งลูกหนี้อยากรู้ว่าทางฝั่งเจ้าหนี้เนี่ยจะเยียวยาความเสียหายยังไงมันก็เลยทำให้การไกล่เกลี่ยกันวันนั้นเนี่ยไม่สำเร็จสมมุติว่าถ้าเราคืนเงิน หนึ่งจุดสี่ ล้านแล้วจะเยียวยาเรายังไงจริงๆการไกล่เกลี่ยมันอาจจะไม่ได้จบในหนึ่งครั้งเพราะว่ามันตกลงกันยังไม่ได้มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้มีการนัดไกล่เกลี่ยกันครั้งที่สองให้สองฝ่ายลองกลับไปคิดดูก่อนว่าจะมีวิธีไหนที่เยียวยากันได้บ้างก่อนที่อั๋นภูวนาถนะคะจะพูดทิ้งท้ายรายการว่าในที่สุดเราจะบอกว่าเรามีโอกาสชนะแต่ผมคิดว่ามันเป็นชัยชนะที่อยู่บนซากปรักหักพังของชื่อเสียงอย่างรุนแรงมากๆเพราะฉะนั้นยิ่งยื้อนานต่อให้ชนะก็เหมือนกับแพ้หรือเปล่าฝากไว้ให้คิดกับทุกฝ่ายที่ตอนนี้อาจจะมีความมันกันอยู่มีอีโก้มีความเป็นอคติตัวตนอัตตากันลองหาทางดูแล้วกันว่าจุดกึ่งกลางอยู่ตรงไหนแล้วจบลงให้ได้จะใช้พื้นที่ในรายการเราในการไกล่เกลี่ยก็ได้ผมยินดีอยู่ตรงกลางด้วยเจตนาที่ดีจริงๆเพื่อที่เขาจะได้มั่นใจว่าที่ผมพูดวิพากษ์วิจารณ์ผมไม่ได้เข้าข้างใครทั้งสิ้นและล่าสุดวันนี้นะคะ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ค่ะทนายเดชานะคะนั้นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวกับประเด็นนี้โดยมีการโพสต์ระบุข้อความว่าถ้าลูกหนี้บอกให้เจ้าหนี้กราบเท้าต่อหน้าสื่อที่ทวงหนี้แรงออกสื่อจึงจะใช้หนี้ถ้าท่านเป็นเจ้าหนี้จะเอาไงดีครับและก็มีการโพสต์ใต้คอมเมนต์อีกว่าคดีลูกหมีทีมงานฝ่ายลูกหนี้ออกรายการทีวีเมื่อวานนี้รายการเคลียร์ชัดๆช่อง Workpoint พูดทำนองว่าเป็นหนี้ต้องใช้แต่เจ้าหนี้ทวงหนี้ประจานออกสื่อจะต้องชดใช้ไม่เกี่ยวกับเงินถ้าเป็นพี่เสรีพิสุทธิ์จะต้องให้กราบเท้าพูดเหมือนทำนองชี้นำว่าหากคุณลูกหมีอยากได้เงินคืนจากลูกหนี้ต้องทำเหมือนกันหรือเปล่าผมตีความเอาเองนะครับผมฟังแล้วก็ตกใจไม่รู้ว่าลูกหนี้จะยอมไหมแต่ผมเชื่อว่าลูกหมีไม่น่ายอมนะยอมติดคุกดีกว่าเป็นบทเรียนของการให้กู้ยืมเงินนะครับว่าต้องระวังลูกหนี้ประเภทเป็นหนี้ไม่ใช้มีเงินไม่ใช้แต่เอาไปจ้างทนายเพื่อมาดำเนินคดีกับเจ้าหนี้ก่อนจะคอมเมนต์อีกครั้งว่าดูท่าทางแล้วดูแนวทางการเจรจาของลูกหนี้แล้วลูกหนี้ไม่น่าจะใช้หนี้จะด้วยเหตุผลใดผมไม่ทราบเหมือนกันครับคดีลูกหมีอย่าให้ใครยืมเงินนะครับทั้งนี้ค่ะด้านคุณลูกหมีนะคะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ทนายเดชาด้วยว่าคุณพระซึ่งทนายเดชานะคะก็ได้เข้าไปคอมเมนต์อีกว่าพร้อมกราบเท้าลูกหนี้หรือยังครับซึ่งลูกหมีก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ต่อว่ายอมติดคุกดีกว่าค่ะอาจารย์ซึ่งทนายเดชาก็ได้ตอบกลับไปว่าเดี๋ยวไปทำความดีสอนบุคลิกภาพในเรือนจำก่อนที่ทนายเดชานะคะนั้นจะออกมาไลฟ์สดค่ะผ่านเพจทนายคลายทุกข์นะคะความยาวประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะซึ่งช่วงหนึ่งนะคะก็ได้มีการพูดถึงประเด็นนี้ด้วยโดยทนายเดชานะคะได้กล่าวว่ามีทนายความของลูกหนี้ที่เดินสายออกทีวีหลายช่องเมื่อวานนี้ทนายความของลูกหนี้ก็ได้บอกคุยกับดร.อั๋นในรายการเคลียร์ชัดๆพิธีกรได้ถามว่าทำยังไงถึงจะพอใจในการทำให้ชื่อเสียงของลูกหนี้กลับคืนมาทนายความผู้ใหญ่ก็บอกว่าก็ยกตัวอย่างคดีของพี่เสรีพิสุทธิ์ก็กราบเท้าผมนั่งฟังก็ลูกหมีจะได้เงินสองล้านคืนเนี่ยจะต้องกราบเท้าลูกหนี้หรือเปล่าเพราะทนายความเนี่ยท่านยกตัวอย่างมาเปรียบเมื่อเช้าก็ได้คุยกับลูกหมีก็ถามลูกหมีว่าเอาไหมเรายอมกราบตีนลูกหนี้เราตามที่ทนายความเนี่ยยกตัวอย่างในคดีของพี่เสรีพิสุทธิ์ถ้ากราบตีนแล้วเนี่ยได้เงินคืนลูกหมีเอาไหม คำตอบแบบไม่ต้องคิดเลยครับไม่เอายอมติดคุกดีกว่าแล้วส่วนคดีที่เขาแจ้งความหมิ่นประมาทลูกหมีไม่ต้องกลัวเพราะว่าทนายเดชามีแนวทางการต่อสู้ข้อแรกก็คือการใช้สิทธิ์โดยสุจริตพอลูกหมีได้ไปติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ว่าการวิพากษ์วิจารณ์ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเป็นการเตือนภัยประชาชนว่ามีบุคคลที่มีชื่อเสียงมีพฤติกรรมที่ชอบยืมเงินบุคคลอื่นไปทั่วแล้วยังไม่ได้รับชำระหนี้เราสู้ประเด็นนี้และบางรายการก็มีการอ้างชื่อนักการเมืองระดับผู้ใหญ่ด้วยในการยืมเงินอันนี้เรามีหลักฐานมีแชทหมดถ้าจำไม่ผิดเป็นระดับรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีอ้างขนาดนั้นเลยเพราะฉะนั้นการตั้งโต๊ะแถลงข่าวเจตนารมณ์ของลูกหมีไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่มาแล้วก็คือให้ต่อสู้เป็นการเตือนภัยเพราะมีดารามีคนดังมีพฤติกรรมที่หยิบยืมเงินไปแล้วไม่จ่ายทำหลายรายพฤติกรรมแบบนี้เราดูมันเป็นภัยต่อสังคมหรือเปล่าเราก็เลยมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวอันนี้คือแนวทางการต่อสู้คดีว่าเป็นบุคคลสาธารณะแต่มีพฤติกรรมที่อาจเป็นอันตรายต่อสังคมไหมเพราะดูแล้วพฤติกรรมเวลาแถลงข่าวมันดูว่าทำผิดกฎหมายนะแล้วไหนการลงทุนมีไหมการลงทุนกระเป๋านาฬิกาอาหารเสริมมันไม่มีนะหลักฐานการลงทุนมันเหมือนมาบอกให้เราเนี่ยไปลงทุนพอถึงเวลาแล้วไม่จ่ายตังเราแล้วการสอบถามเรื่องลงทุนอะไรเนี่ยก็ไม่มีมันคล้ายๆการชักชวนร่วมลงทุนหรือเปล่าแต่ไม่มีการลงทุนหรือไม่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราเนี่ยปรึกษากับผู้ใหญ่แล้วเดี๋ยวจะมีการรวมตัวกันไปก็คือจะไม่ปล่อยให้ใครเนี่ยลอยนวลและทนายเดชานะคะก็ยังพูดอีกว่าอย่าไปบอกว่าลูกหนี้โดนกระทบสิทธิ์แต่อย่าลืมนะว่าคุณเริ่มต้นมาจากการที่คุณไม่ใช้หนี้เขาเขาก็ต้องโกรธต้องมาทวงมันมาจากเรื่องนี้แล้วก็ปรากฏว่าพฤติกรรมของคุณเนี่ยปรากฏในภายหลังว่ายืมเงินไปทั่วแล้วก็ไม่จ่ายมันเป็นอันตรายต่อสังคมหรือเปล่าก็ฝากไปยังทนายความลูกหนี้ให้ลองนึกว่าถ้าเราไม่เปิดเผยต่อสาธารณะเขามีโอกาสจะไปยืมเงินคนอีกแล้วไม่ใช้หนี้หรือเปล่าโดยช่วงท้ายของไลฟ์นะคะทางด้านทนายเดชาค่ะก็ได้มีการฝากทิ้งท้ายในไลฟ์สดว่าเป็นหนี้ต้องใช้มีเงินเอาไปใช้หนี้มีเงินอย่าเอาเงินไปจ้างทนายมาสู้คดีกรรมจะตามสนองเชื่อพี่เดแค่ใช้หนี้ปุ๊บชื่อเสียงจะกลับคืนมาเลยสังคมจะให้อภัยไปดูจากจักรบุ๋มเป็นหนี้แล้วคนมาประจานเขาใช้หนี้จะหมดแล้วชื่อเสียงกลับมาแล้วจักรบุ๋มเนี่ยก็คือลูกความเก่าผมผมเป็นทนายจักรบุ๋มมาก่อนจักรบุ๋มเนี่ยยอมรับว่าเป็นหนี้โดนประจานเนี่ยไม่ต้องไปแจ้งความจับเขาหรอกเรายกมือไหว้เขาแล้วก็เอาเงินใช้หนี้เขาตอนนี้ชื่อเสียงกลับมาแล้วไม่ต้องเอาเจ้าหนี้ไปกราบตีนลูกหนี้แล้วชื่อเสียงของลูกหนี้จะกลับมาสมมุติว่าวันหนึ่งลูกหมีต้องไปกราบตีนลูกหนี้ผมว่าคนยิ่งเกลียดลูกหนี้หนักเข้าไปอีกชื่อเสียงมันไม่กลับมาหรอกคนจะมองว่าเอาเงินเขาไปแล้วยังบังคับให้เขากราบตีนอีกหรือเป็นหนี้ต้องใช้หนี้ไม่ใช่เอาเงินไปจ้างทนายแล้วมาดำเนินคดีเจ้าหนี้แล้วอย่าไปบังคับให้เจ้าหนี้กราบตีนลูกหนี้ชื่อเสียงจะไม่กลับมาหรอกคนยิ่งเกลียดคุณมากขึ้นเรื่อยๆมันจะไม่มีที่ยืนในสังคม
นะเมื่อวานนี้ทนายความลูกหนี้ก็บอกว่าเนี่ย นะ คุยกับคุณดอกเตอร์อั๋น รายการเคลียร์ชัดๆก็บอกว่า คุณพิธีกรถามว่าทำยังไงถึงจะพอใจในการทำให้ชื่อเสียงของ ลูกหนี้กลับคืนมา ท่านทนายความผู้ใหญ่ท่านก็บอกว่าก็ยกตัวอย่างคดีพี่เสรีก็กราบเท้า นะกราบเท้าต้องกราบเท้านะครับ ผมก็เลยนั่งฟังนั่งไปนั่งมาเอ๊ะ <coughs> ลูกหมีเนี่ยจะได้เงินสองล้านคืนเนี่ย จะต้องกราบเท้าลูกหนี้หรือเปล่าเพราะว่าเห็นท่านทนายความท่านยกตัวอย่างเปรียบเทียบ เมื่อเช้าก็ได้คุยกับลูกหมีนะครับซึ่งเป็นเจ้าหนี้สองล้านบาท ลูกลูกหมีก็ถามว่าลูกหมีเอาไหมเราเรายอมกราบตีนลูกหนี้เรา ตามที่ทนายความเขายกตัวอย่างคดีของพี่เสรีพิสุทธิ์เนี่ย ถ้าเรากราบตีนกราบเท้าและได้เงินคืนเนี่ยลูกหมีเอาไหม คำตอบของลูกหมีเนี่ยตอบอย่างไม่ต้องคิดเลยครับไม่เอา นะครับไม่เอานะ ลูกหมีตอบอย่างไม่เอ่ออย่างไม่ต้องเอ่อคิดเลยก็คือไม่เอา นะครับยอมติดคุกดีกว่าเป็นหนี้ต้องใช้ มีเงินเอาไปใช้หนี้ มีเงินอย่าไปเอาเอาอย่าไปจ้างทนายมาสู้คดี นะกรรมมันจะตามสนองฝากไว้แค่นี้แหละครับจุกรูเป็นหนี้ต้องใช้เชื่อพี่เด นะแค่ใช้หนี้ปุ๊บเนี่ยชื่อเสียงจะกลับคืนมาเลยสังคมจะให้อภัยไปดูจักรบุ๋มอะ จักรบุ๋มเนี่ยเป็นหนี้แล้วคนก็มาประจานก็ใช้หนี้จะหมดแล้วชื่อเสียงกลับมาแล้ว จักรบุ๋มเนี่ยจักรบุ๋มเนี่ยคือลูกความผมเก่า ผมเป็นทนายจักรบุ๋มมาก่อน นะจักรบุ๋มเนี่ยเรายอมรับเป็นหนี้เขาโดนประจงประจานเราไม่ต้องไปแจ้งความจับเขาแล้วครับ เรายกมือขอโทษเขาเอาเงินใช้หนี้เขาตอนนี้ชื่อเสียงกลับมาแล้วครับ นะไม่ต้องแล้วครับไม่ต้องให้เอาเจ้าหนี้ไปกราบตีนลูกหนี้แล้วชื่อเสียงของลูกหนี้จะกลับมาสมมุติว่าวันหนึ่ง ลูกหมีต้องไปกราบกราบตีนลูกหนี้เนี่ย ผมว่านะคนยิ่งเกลียดลูกหนี้หนักเข้าไปอีก นะชื่อเสียงมันมันจะไม่กลับมาหรอกคนจะมองว่าโอ้โหเอาเงินเข้าไปแล้วยังบังคับให้เขากราบตีนอีกหรือจะได้รู้ว่าเป็นหนี้เนี่ย นะต้องใช้หนี้ นะไม่ใช่เอาเงินไปเอาเงินไปจ้างทนายแล้วก็มาดำเนินคดีเจ้าหนี้แล้วอย่าไปบังคับให้เจ้าหนี้กราบตีนลูกหนี้ชื่อเสียงจะไม่กลับมาหรอกคนจะยิ่งเกลียดคุณมากขึ้นเรื่อยๆจนจะไม่มีที่ยืนในสังคมฝากไว้ส่วนคดีที่เขาแจ้งความลูกหมีหมิ่นประมาทนี้ไม่ต้องกลัวนะ นะครับทนายเดชามีแนวทางในการต่อสู้อยู่แล้ว ข้อแรกก็คือว่าเป็นการใช้สิทธิ์โดยสุจริต นะเพราะลูกหมีได้ไปติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่มาแล้ว นะว่าการวิพากษ์วิจารณ์หรือการตั้งโต๊ะแถลงข่าวเนี่ยเป็นการเตือนภัยประชาชน นะเตือนภัยประชาชนว่ามีบุคคลที่เป็นบุคคลมีชื่อเสียง เป็นดาราเป็นศิลปินอะไรต่างๆเนี่ยมีพฤติกรรมชอบยืมเงินบุคคลอื่นไปทั่ว แล้วยังไม่ได้รับชำระหนี้เราจะสู้ประเด็นเนี้ยเพราะว่าเป็นดาราเป็นคนดังเนี่ยนะครับนะแล้วก็ บางรายการบางอะไรมีการอ้างชื่อนักการเมืองระดับผู้ใหญ่ด้วย นะมีการอ้างชื่อนักการเมืองระดับผู้ใหญ่ด้วยนะนะในการกู้ยืมเงินอันนี้เรามีหลักฐานมีชัดหมดนะฮะ ระดับ เท่าที่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นระดับรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรี นะครับอ้างขนาดนั้นเลยแต่อย่าลืมนะคุณเริ่มต้นมาจากอะไรจากที่คุณไม่ใช้หนี้เขา นะไม่ใช้หนี้เขา นะครับเขาก็ต้องโกรธเขาก็ต้องต้องทวงต้องอะไรต่างๆนะครับมันมาจากเรื่องนี้และก็ปรากฏว่าพฤติกรรมของคุณเนี่ยปรากฏในภายหลังเอ้ายืมเงินไปทั่วแล้วแล้วไม่จ่ายมันก็เป็นอันตรายต่อสังคมหรือเปล่านะครับก็ฝากไปทางทนายความลูกหนี้นะให้ลองนึกนะ ถ้าเราไม่เปิดเผยต่อสาธารณะเนี่ยเขาก็มีโอกาสไปยืมเงินคนอีกแล้วไม่ใช้หนี้หรือเปล่า
และงานนี้นะคะก็ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะว่าสุดท้ายแล้วนะคะคดีดังกล่าวค่ะจะมีบทสรุปอย่างไรจะถึงขั้นที่ลูกหมีนะคะจะต้องออกมากราบเท้าคุณปูคุณหารเลยหรือเปล่าทั้งนี้หากมีความคืบหน้าอย่างไร TOP DARA ไม่พลาดอัปเดตแน่นอนค่ะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะแต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะอย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ